สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องคิดถึงหากันก็วันนี้มามากินปลาทูทรงเครื่อง กินกับอันหยัง กินกับหน่อไม้วันนี้กินข้าวสวยเลยเจ้าเน้อบ่กินข้าวนึ่งหนึ่งน้ำตาลมันหนักปอละยังกินละเจ้าหยุดเนาะหยุดกิน มากินข้าวตะกันเจ้าพ่อแม่พี่น้องข้าวตะกันเด้อมีกระเทียมมีหอมแดงอืมเหมาะมีกระเทียมมีหอมแดงมีพริกความจริงต้องใส่มะเขือส้มตัวนะเจ้าพอดีลืมไปกาดนึกว่าที่บ้านมีนี่มากินตะกันเจ้าลำขนาดเอาคุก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 นี่อืมกินกันยำหน่อไม้กันลำเนื้อพ่อแม่พี่น้องอืมมันเหมาะใจนะมันกับหน่อไม้หามาหลายวันแล้วเจ้ากำลังหาปะปลาทูมันเอามาทำปลาทูทรงเครื่องแซ่บอย่าบอกใครอืมกับหน่อไม้ข้าวกันเจ้าวันนี้ออกมานั่งกินเป็นระเบียบเรียบร้อย <laughs> มาพ่อแม่พี่น้องเลยอร่อยถ้าไข่กินข้าวนึ่งอ่ะเจ้าหืมอร่อยอร่อยจำเนอจำเนอสวสวกินข้าวละแก่นอืมเดี๋ยวคลุกเข้านี่ตึงลำแต่นะจริงอยากให้ใช้มือซ้ำนะเจ้าเปิบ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 ใครเปิบเหมือนกันนะนี่อืมจริงต้องใช้มือเจ้าใช้มือขยุ่มมันจะได้รสชาติ ปลาทูทรงเครื่อง ปลาทูมัน อร่อยมาก วันนี้ไปตลาดไปเจอ ไปกาดเจ้า อู้ใส่หมดเนาะลืมไป ไปกาดไปเจอใส่แม่ก้าปลาทู ถามเปิ้นมีปลาทูมันก็เจ้าอิเปิ้นว่ามีกะเจ้าอินะก็เลยได้มาสองตัวห้าสิบบาท อร่อย แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บ กับหน่อไม้ต้ม วันนี้ร้านเขาแล้วแล้วนะเจ้าเปิดร้านละ ร้านขายอาหารแล้วนะคะ ผัดไทยโคราช ผัดไทยโคราชเจ้านางน้อยนะคะ วันนี้เปิดร้านแล้วเจ้า ขายดิบขายดีเนาะวันนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะเจ้าเนอะ กินก็ต้องระวังก้าง <laughs> ก้างพ่อแม่พี่น้อง ลำขนาดพ่อแม่พี่น้อง กระเทียมเจียวหอมแดง หอมหัวใหญ่พริกขี้หนูแล้วก็มะเขือเทศ วันนี้ไม่ได้ใส่มะเขือเทศนะเจ้า เดาะ ซอสไปเหียน้อยหนึ่ง อืม อืม พอเปิ้นแป๋งร้านหื้อนะเจ้า ร้านเฮาเสร็จสวยงามไปด้วยดี อืม มันผูกมาพอนะเจ้า แม่เจ้านางจะทำอาหารอะไรอย่าง วันนี้ไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า